สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้วันจันทร์นะคะ วันแรกของสัปดาห์แล้วก็เป็นวันแรกที่เรานะคะขับรถไปทำงานอีกครั้งหลังจากที่งดไปสองอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ต้องขับอะค่ะ ถึงจะยังกลัวแต่เราก็ต้องขับนะ เพราะคุณสามียืนยันที่จะไม่ขับไปส่ง <laughs> ก็เลยต้องขับไปเองนะคะ ก็ยังกลัวๆอยู่ค่ะเพื่อนๆ แต่เราก็ต้องทำให้ได้นะคะ ต้องใจกล้านะคะทำให้นึกถึงตอนที่ยังขับรถไม่เป็นนะ ตอนอยู่ที่ไทยใช่ไหมคะ เรียนขับรถเนาะ คือกลัวกลัวไปหมดเลย ตอนนี้ก็เหมือนกันนะคะ กลัวมากยิ่งเราขับผ่านนะคะ จุดที่เราเกิดเหตุอะทุกคนคือแบบ อืม ขานี้แบบจิกมาก มือนี่เก่งมากนะคะ วันนี้ก็คือขับกว่าจะถึงที่ทำงานคือปวดแขนมาก เพราะว่าเก่งพวงมาลัยแล้วก็ปวดขาด้วยนะ เก่งไปหมดเลยนะคะ แต่ขากลับเออมันเขาเรียกอะไรดูดูสบายสบายขึ้นนะคะ วันแรกเนาะก็เป็นนี้ก็วันที่สองก็น่าจะดีขึ้นนะคะ นี่แหละค่ะ ก็ต้องปรับตัวนะคะ ทุกเรื่องนะคะ ถ้าเรายังกลัวมันก็ไม่ได้นะคะ ต้องเขาเรียกอะไรต้องสุดท้ายก็คือต้องยืนด้วยขาตัวเองเนาะคุณสามีก็ไปส่งได้แค่สองอาทิตย์นะ แล้วก็บอกว่าคือเราต้องขับรถไปทำงานเองนะคะ เราก็ต้องสู้นะคะ ก็สะดวกกว่านั่งรถเมล์นะคะ เพราะว่าถ้าเรานั่งรถเมล์ขากลับมานะเราเหนื่อยจากงานแล้วเราก็ต้องไปรอรถเมล์นะคะ แล้วกว่าจะถึงบ้านแล้วก็เดินเข้ามาในซอยอีกนะคะ แต่อันนี้คือสะดวกกว่านะคะ เราขับรถเลิกงานเราก็ขับรถมาได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอ มาถึงบ้านเหนื่อยก็พักผ่อนนะคะ มันก็จะต่างกันนะสำหรับเรานะคะเพื่อนๆคือถ้านั่งรถโดยสารนะจะลำบากมากๆเลยนะนะคะ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ <laughs> แต่สำหรับเราคือขับรถสะดวกกว่านะคะเพื่อนๆก็ดีใจที่วันนี้ตัวเองกล้าขับรถเหมือนเดิมนะคะ